วันนี้น้องแนนมาพร้อมกับรถทำเงินทำงานตอนเดียวติดตู้ทึบมิตซูบิชิคันนี้นะคะ หล่อโดนใจพร้อมหั่นราคา เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะคะ หล่อโดนใจสีขาวนะคะ เดิมรถเลยนะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูรอบคันกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นหัวเดียว พร้อมวิ่งงานติดตู้ทึบลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เราสั่งทำคันต่อคัน ไปดูห้องโดยสารกันหน่อยจ้า ห้องโดยสารภายในนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ ธรรมดา ห้า สปีดเกียร์นั่นเองนะ สภาพเดิมใช้งานเลยทีเดียวนะ พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางรถเราก็ให้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะ เดิมเลยนะ ในส่วนของตู้ทึบ ตู้ใหม่ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตู้กันสักหน่อย ตามมาเลยค่ะ ตู้ทึบสูงสองเมตรสิบ อันนี้เป็นตู้ใหม่นะคะ ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เราสั่งทำคันต่อคันนะคะ บุด้วยไม้อัดอย่างดีนะ liner แม็ก liner มิตซูบิชิมอเตอร์ โอ้โห ของใหม่ค่ะ จัดให้จุกๆไปเลยนะคะ เปิดท้าย ง่ายแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องรีบทักหาเราแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยจ้า เป็นไงคะ ห้องเครื่องนะคะ เสียงนิ่มๆแบบนี้เลยนะ เอามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะ ฝากระโปรงนะ เดิมทุกจุดนะคะ เมคอัพเดิมนะ สวยงามนะคะ ด้านล่างนะ รอยพับของฝากระโปรงเดิมนะคะ เครื่อง สองจุดห้า เครื่องเดิมไม่เยิ้มนะคะ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับ Mitsubishi คันนี้นะคะ Common Rail นะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ พร้อมช่วยผ่อนถึงกลางปีหน้า คันนี้หั่นราคาโคตรถูกเอาใจสายวิ่งงานเลย ปกตินะคะ คันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่ขายนะคะ เราขายเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รีบโทรหาเราเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าคลิปนี้น้องแนนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันค่ะ